มาสอนเกี่ยวกับเกม Super Bear The Adventure นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการช่วยเจ้าหมีเด็กตัวนี้นะฮะ บางคนหรือหลายคนเลยแหละ อาจจะไม่รู้ว่าต้องช่วยเด็กคนนี้ยังไงนะฮะ คือผมจะมาสอนการช่วยเด็กคนนี้นะฮะ นี่ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าเจ้าหนูตัวนี้อะจะถือกุญแจอยู่ เราจะต้องเอากุญแจจากหนูตัวนี้มา คือบางคนที่ฟังภาษาอังกฤษไม่ออกก็ฟังไม่ออกนะฮะ แต่สิ่งที่เราต้องทำคือ อันดับแรกเราต้องไปที่ห้องนี้ นี่ไปที่ห้องนี้ โอ้ย ตกใจหมดเลย แล้วต่อไปก็ขึ้นไปข้างบนนะฮะ ขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆเลย เรื่อยๆเลยนะฮะ เรื่อยๆเลย ที่ต้องขึ้นไปข้างบนเพราะว่ามันเป็นวิธีที่เราจะสามารถช่วยเจ้าเด็กคนนั้นได้นะฮะ เด็กก็หลบพวกหนูไปก่อน นี่ฮะ เราไม่ได้มาทางนี้นะฮะ แต่ก็ต้องลงไปข้างล่างนี้นะฮะ แล้วเราเห็นฝาได้ไหม เราจะสามารถหยิบได้ ให้เราหยิบมัน แล้วก็เอาฝาเนี่ยกลับไปให้หนูตัวนั้นฮะ เดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนเอาไปให้หนูตัวนั้น ไม่ใช่สิ ดีนะฮะ ถึงแล้วนะฮะ แค่เราเอาเจ้าฝาขวดเนี้ยมามอบให้หนูตัวนี้ มันก็จะได้กุญแจมาแล้ว ถ้าได้กุญแจมา แล้วก็ไขไปเลย นี่ แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอคลิปถัดๆไปนะครับ บ๊ายบาย